สวัสดีค่ะ กับงานมหกรรมนะคะ ในส่วนของสินค้าเกษตรอัตลักษณ์และสินค้าเกษตรปลอดภัยตากการันตีปีที่ 2 ค่ะ วันนี้เราอยู่กับท่านผู้ใหญ่ใจดีอีก 2 ท่าน แต่ตอนนี้เราพูดคุยกับท่านณพล ชยนนท์ภักดี นายกเทศมนตรีเมืองตากในฐานะเป็นคณะทำงานและเจ้าของสถานที่ สวัสดีค่ะท่านคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ มีอะไรบ้างคะวันนี้ในส่วนของพื้นที่ของเรา
ครับวันที่ 1 กันยานะครับถึงวันที่ 3 กันยายน พ.ศ. 2564 ที่จะถึงนี้ พื้นที่นะครับบริเวณเกาะลอยเนี่ยจะเป็นพื้นที่ในการจัดงานเกษตรอัตลักษณ์นะครับเกษตรปลอดภัย ครับตากการันตีครั้งที่2นะครับซึ่งในงานเนี่ย อาจจะมีสินค้าเกษตรนะครับแล้วก็สินค้าโอท็อปเนี่ย จากพื้นที่ต่างๆในจังหวัดตากเนี่ยนะครับมาขายกันที่บริเวณกาดเกาะลอยแห่งนี้นะครับซึ่งถ้าเห็นบริเวณต่างๆเนี่ยก็
ค่ะ
จะเห็นเป็นซุ้มขายของนะครับที่เดี๋ยวจะมีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยนะครับมาทำการขายณที่นี่แห่งนี้ โดยทั้งนี้เนี่ยนะครับจะต้องบอกกับ ประชาชนทุกท่านว่า แม่ค้าที่มาขายในงานทุกท่านนะครับทางผมเนี่ยได้ให้มีการสวอป
ค่ะ
นะตรวจโรคนะ พบแล้วนะครับว่าไม่เป็น โควิด -19 นะครับไม่มีเชื้อนะครับแม่ค้าทุกคนปลอดภัย นะครับฉะนั้นเนี่ย ลูกค้านะฮะและประชาชนที่เข้ามาร่วมงานเนี่ย นะครับจะต้องปฏิบัติตามมาตรการอย่างเข้มงวดนะครับเพราะว่าวันนี้ สถานการณ์โรคระบาดที่รุนแรงนะครับแต่เศรษฐกิจต้องเดินหน้า
ค่ะ ค่ะ
นะพี่น้องประชาชนจะต้องมีรายได้ที่จะนำมาจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันอาชีพต่างๆก็ต้องเดินหน้าต่อไป
ค่ะ เศรษฐกิจต้องไม่ตกโควิดก็ต้องไม่ติดด้วยนะคะเพราะฉะนั้นท่านนายก
ครับ
1-3 กันยายนที่นี่เปลี่ยนแปลงแน่นอนสร้างรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจแน่นอนนะคะ
ครับ ครับ
มาตรการที่ท่านผู้ว่าพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากเน้นย้ำมาในฐานะประธานบริหารการควบคุมโรคของจังหวัดตากของเราโควิด -19 นั้นเราปฏิบัติอย่างเข้มข้นและเข้มงวดแน่นอนใช่ไหมคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะตอนนี้เรากำลังอยู่กับท่านเยาวเรศทิศธรรมนะคะเกษตรจังหวัดตากค่ะท่านคะในงานในการจัดงานครั้งนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ค่ะ การจัดงานตากการันตีครั้งที่2เนี่ยนะคะก็จะมีกิจกรรมการจำหน่ายสินค้าของเกษตรกรนะคะซึ่งเป็น ผลไม้ที่เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดตากนะคะอย่างเช่นอะโวคาโดนะคะกล้วยหอมทองนะคะแล้วก็ฝรั่งในส่วนของอำเภอสามเงานะคะซึ่งตรงนี้เราได้รับความร่วมมือจากพี่น้องเกษตรกรอำเภอพบพระนะคะก็นำสินค้ามาจำหน่ายนะคะแล้วก็มีสินค้าจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ทุกอำเภอของฝั่งตะวันออกนะคะก็นำสินค้าที่มีคุณภาพนะคะแพ็กเกจสวยงามนะคะมาจำหน่ายแล้วก็สินค้าของยังสมาร์ทแล้วก็ Smart Farmer นะคะซึ่งเป็นสินค้าที่มีคุณภาพนะคะเลือกสรรแล้วจาก เกษตรกรเหล่านี้นะคะมาจำหน่ายให้ทุกท่าน ได้เลือกซื้อเลือกหานะคะนอกจากนี้เราก็ยังได้รับมือจากหน่วยงานข้างเคียงนะคะอย่างเช่น
ค่ะ
สำนักงานพาณิชย์จังหวัดนะคะสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดซึ่งนำสินค้าในภาคอุตสาหกรรมมาจำหน่ายในราคาถูกนะคะสำหรับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดก็นำสินค้าธงฟ้าราคาประหยัดมาจำหน่ายให้ผู้บริโภคในราคาถูกด้วยนะคะก็ขอเชิญชวน ผู้ที่สนใจนะคะที่จะสนับสนุนเกษตรกรแล้วก็ต้องการสินค้าราคาถูกที่มีคุณภาพก็ขอเชิญมาเยี่ยมชมงานสินค้าอัตลักษณ์นะคะแล้วก็ของดีจังหวัดตากนะคะการันตีครั้งที่2นะคะที่ เกาะลอยแห่งนี้นะคะในวันที่1ถึงวันที่3กันยายนนะคะซึ่งจะเป็นการเปิดโอกาสให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ มา นำสินค้ามาจำหน่ายค่ะการเกษตรจังหวัดก็ได้เตรียมเจ้าหน้าที่นะคะคือนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรเนี่ย มาจำหน่ายให้ท่านนะคะรับรองนะคะงานนี้ปลอดภัย 100% ค่ะเพราะว่า ผู้ขายนะคะที่มาจำหน่ายตรงนี้ก็ สวอปมารอบหนึ่งแล้วนะคะเพื่อความปลอดภัยของทั้งผู้ซื้อและผู้ขายค่ะรับรองความปลอดภัยค่ะ
ค่ะยอดเยี่ยมค่ะนี่คือเสียงของท่านประธานคณะกรรมการจัดงานนะคะท่านเยาวเรศทิศธรรมหลังจากที่เมื่อเช้านี้เราได้ยินเสียงของท่านณพล เชยนนท์ภักดีนายกเทศมนตรีเมืองตากในฐานะเจ้าของสถานที่และก็เป็นภาคีเครือข่าย
ค่ะ
ทำงานร่วมขับเคลื่อนพลิก
ค่ะ
พื้นที่ตรงนี้ให้เป็นพื้นที่ที่เป็นเศรษฐกิจและต่อไปจะเป็นจุด พักจุดที่ต้องแวะของนักท่องเที่ยวด้วยนะคะแล้วก็ดูแลพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรกลุ่มต่างๆแล้วก็อย่าลืมนะคะเรามาเที่ยวกันนะคะมาเที่ยวกันมาชมมาช็อปมาแชะมาแชร์ภายใต้มาตรการควบคุมอย่างเข้มข้นในการป้องกันการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 DMHTTA นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อย่าลืมนะคะ 1-3 กันยายนศุกร์นี้เรามีนัดกันที่ ศูนย์แสดงสินค้าอัญมณีโอท็อปจังหวัดตากเกาะลอยแห่งนี้ค่ะแล้วพบกันนะคะขอบพระคุณท่านเยาวเรศทิศธรรมเกษตรจังหวัดตากเป็นอย่างสูงค่ะขอบพระคุณค่ะ